ครับสวัสดีครับแฟนมวยมื้อนี้ผมและทีมงาน กะสินำยอดมวยดังในอดีตมาฝากแฟนๆนะครับ ระหว่างอ่า สามารถพยัคฆ์อรุณกับนําพลนะครับ
สามารถโยนเข่าขวาลำตัวแล้วผลักออกไป
ระฆังแป้งขึ้นยกหนึ่งเนี่ยครับกำลังสิย่างเข้ามาหากันนะครับพี่น้องกำลังสิย่างเข้ามาหากันแล้วกรรมการสับมือแจ๊อ้าวโซกว่าท่านกรรมการมาอ้าวโซกกับพากันเต้นยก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 สกอนเนี่ยเนี่ย
นำพลเดินเข้าหายับซ้ายเตะขวาข้ามไป คนดูเฮตึงทั้งสนามเลย วันนี้ไม่มีที่นั่งแล้วนะครับ คนดูต้องปิดห้องขายตั๋ว
ต้นยกนี่เต้นยกยกอยู่พี่น้องอ้าวอ้าวต่างไฟกับต่างจะเกรงใจกันอยู่ครับเนี่ยเกรงใจกันอยู่
เวลาประมาณทุ่มเศษเราต้องปิดห้องขายตั๋วนะครับนี่คือการถ่ายทอดสดจากสนามเอทีวี
อ้าสามารถเตะค่อยๆเตะพอย้อนๆนี่พี่น้องเตะพอย้อนนําพลจ้องอยู่ครับนําพลอ้า
ศึกวันเปิดสนามศึกวันทรงชัยนัดวันเปิดสนามนะครับวันศุกร์ที่สองธันวาคมถ่ายทอดสด
นําพลถีบหน่อยหนึ่งพี่น้อง ถีบสามารถพยัคฆ์อรุณ
โดยช่องเก้าอสมท
นะครับครูเนี่ยยังดูเชิงกันอยู่ครับยกหนึ่ง
ยกที่สี่ระหว่างสามารถพยัคฆ์อรุณฝ่ายแดงกับนำพลหนองกี่พายุทธฝ่ายน้ำเงิน
อ้าวสามารถเตะบ่ถูกจัวล่มพี่น้องสามารถเตะบ่ถูกอ้าวต่อยหมาถือกกหูบาดเนี่ย
นำพลเดินเข้าหาทำอะไรไม่ถนัด
ถือกกหัวหมอนําพลเอาถีบนำพลเซ่แต่ตะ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 พี่น้องโอ้
สามารถโยนเข่าซ้ายแล้วเตะขวา พลต่อยขวาเบาๆ ไม่ถนัดครับ นำพลยับซ้ายแล้วเตะขวาลำตัวสามารถจับขาไว้นำพลดิ้นหลุดออกไป
โอ้หมอนี่ถีบแห้งหมอสามารถถีบแห้งครับพี่น้อง ยกหนึ่งครับยกหนึ่งจดจ่องกันไปมาสิครับเนี่ยน้ำนำพลถีบครับแต่สามารถบ่ล้ม
นำพลเดินเข้าหา สามารถถีบซ้าย
อ่าถีบอ้าวจ้องจ้องจ้องขยับเข้าไปขยับเข้าไปมันนำพลสิเป็นมวยเป็นมวยเป็นมวยเต๋อพี่น้องเป็นมวยวีเพราะว่านำพลเขาก็เป็นยอดขุนเข่าอยู่แล้วนะครับ
นำพลเก็บสั้นประมาณหมดยกที่สี่ หมดยกที่ห้ายกสุดท้ายแล้ว สามารถพยัคฆ์อรุณฝ่ายแดงกับนำพลหนองกี่พายุทธฝ่ายน้ำเงินหน้าโชว์ไปกันเตะซ้ายเตะขวาก้านคอ
แต่ว่าหมอสามารถก็เป็นยอดฝีมือครับพี่น้อง ต่อยกันยกหนึ่งนี่ก็ยังเบิ่งบ่ทันออกครับว่า
วันนี้รางวัลพิเศษจากบริษัทแอมเวย์จำกัดยังมีเช่นเดิมนะครับ
เบิ่งบ่ทันออกว่าไผเป็นไผนะครับในคู่เนี่ย
จระเข้ฟาดหางสามหมื่นบาทเตะก้านคอศอกก้านเข่าหนึ่งหมื่นบาท
ยังจดจ่องกันอยู่ครับยกหนึ่งครับจดจ่องกันไปมาอ้าสามารถเตะพอยอๆนี่เตะซ้าย
แต่ยิ่งไปกว่านั้นยังมีกองทุนศูนย์กลางวัดมหานครถนนสุโขทัย
อ้าวสามารถออกขวาอ้าวนำพลเตะเขาตับสวกเสียงดังตับระบาดนี่อ้าว
มอบรางวัลพิเศษกับผู้ชนะห้าพันบาทใครก็ได้นะครับชนะน็อกเอาห้าพันบาทนำพลเตะขวาสามารถเตะซ้ายนำพลเตะขวาลำตัว
เอาครับถอยถอยนำพลบี้ครับนำพลบี้กลับไปอ้าวสามารถเตะครับติดติดเข่าครับติดเข่าเตะติดเข่าอ้าวเย็บสามารถเย็บพี่น้องสามารถเย็บอยู่
นำพลถีบขวา ยกที่ห้ายกสุดท้ายแล้ว
มวยคู่นี้ก็ต้องเบิ่งกันนั่นโดนครับพี่น้องเบิ่งกันต้องครบหายกครับอ้าวสามารถถีบถีบพ่อเยอะๆถีบพ่อเยอะๆบ่ให้พ่อให้หมอนำพลกระเด็นไปน้อยๆนะครับพี่น้อง
สามารถเตะขวา นำพลเย็บซ้ายแล้วเตะขวาเข่าถีบขวาลำตัวสามารถเตะขวา การโชว์ศิลปะ MuayThai ของสามารถพยัคฆ์อรุณนะครับพัดมาลาอีกแล้ว
กระเด็นไปหน่อยเดียวอ้าวน้ำนำพลบี้ครับบี้บี้บี้เข้ามาจี้เข้ามานำพล นำพลบี้เข้ามาหมอสามารถต่อยซ้ายครับพี่น้องบ่ถือ
พลเย็บขวาแล้วต่อยซ้ายก็ที่หน้าสามารถเย็บซ้าย
สวยปูดนะครับ อ้าวหมอนำพลเตะบ่ถือครับพี่น้องเตะบ่ถืออ้าว
สามารถเตะก้านคอนะครับ
เบิ่งครับเบิ่งตอนเบิ่งเชิงกันอยู่อ้าวสามารถต่อยซ้ายต่อยขวานะครับพี่น้อง
นำพล แกเตะขวาตรง ไม่หลุดไม่โดนนะครับแต่โดนยังชอบนะครับเตะก้านคอ
ต่อยกระถือไปปลายครับต่อยไปปลายคู่ยกแรกนี่ต่อยกันไปปลายอยู่ยังต่างฝ่ายกันต่างระวังนะครับพี่น้องสามารถเย็บ
พลเตะขวา นำพลเย็บซ้ายไม่
นำพลเย็บสองเทียวบ่ถือซ้ำ อ้าวสามารถเตะติดเข่าพี่น้องเตะบ่เข่าครับเตะบ่เข่าเตะบ่เข่าเตะบ่เข่าสูงนะครับ
สามารถ เย็บทางซ้าย เย็บซ้ายยันไว้ที่หน้าท้อง
นำพลไล่บีครับบีบีบีจดจ้องเข้าไปนะครับพี่น้องจดจ้องอ้าวสามารถถีบครับสามารถถีบมันนำพลเตะเข่าตาบสวงครับ
นำพลเย็บซ้ายต่อยขวาต่อยซ้ายกับที่หน้า สามารถ จับ ศอกนำพลต่อยซ้ายต่อยขวาเย็บซ้ายกับที่หน้า
โอ้โหเสียงดังบึ้มนะครับเดี๋ยวโหสุดยอดสุดยอดเลยเนี่ยอ้าวนะ
สามารถโยนเข่าซ้ายที่ลำตัว
สามารถต่อยซ้ายต่อยขวากับบ่ทันถืออยู่พี่น้องยกหนึ่งเนี่ยบ่ถือได้ครับเนี่ย
นำพลเกาะเอวไว้ เข่าขวาไม่ถนัดนะครับ
อ้าว
กอดกันพยายามกระชับ
นำพลถีบครับนำพลก็ถีบนะครับยกหนึ่งอ้าวสามารถถีบครับพี่น้องถีบ
พยายามประกบเข่าในกันกลางเวทีสามารถตีเข่าขวา
ถีบจดจ่องครับมาจดจ่องกันอยู่สามารถเตะครับเตะพอได้ย้อนเนี่ยครับติด ติดต้นแขนครับเอา
คนต่างแยกกันสอดในอยู่นะครับนำพลตีเข่าขวาไปกวางเชิงแล้ว
นําพล ถีบครับนําพลถีบกรรมการก็ ค่อยจ้องยังค่อยจ้องอยู่ครับครูนี่ค่อยจ้องอยู่ยกแรกเนี่ย
คู่ต่อไปเป็นการถ่ายทอดสดแรมโบ้นะครับกำลังสวนพันยุทธภูมิติดตามชมนะครับกำลังเป็นการถ่ายทอดสดๆนะครับ
อ่ายกแรกกับ ยังไม่ทันได้เฮ็ดกันแห้งมานะครับนี่เบิ่งแล้วเบิ่งแล้วอ่ะจบยกหนึ่งครับ ขึ้นยกที่สองนี่เขาในตำราเดิมนะครับพี่น้องเขาในตำราเก่าคือ
นำพลเดินเข้าหา
อ่านําพลก็จะเป็นฝ่ายเป็นฝ่ายไล่บีหวังว่าสิตีเขานะครับ
เตะขวาลำตัว นำพลโยนเข่าขวา
ยกสองนําพลกับบี้คือเก่าพี่น้องบี้สามารถถีบครับ
ต่างคนต่างมองหน้ากันแล้ว
ถีบบ่คือแห้งได้พ่อเนาะถีบบ่คือแห้งที่บางของล่มครับเนี่ย
สามารถแย็บซ้ายเข้าที่หัว
เอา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 น้ำน้ำพลบีครับสามารถถีบครับสามารถถีบน้ำพลบีอ่าน้ำพลเตะขาครับเตะขาเตะขาเสียงดังแป๊ะ
สามารถโยนเข่าขวาลำตัวแล้วจากไป นำพลเดินเข้าหาแย็บซ้ายแล้วเตะขวาพลาดไป
เอ้า ยำเข้าไปอีกยำเข้าไปอีกน้ำ
คนดูเฮตึงทั้งสนามเลย
เอาเอาเก่งเก่งท้องกับเอาติดมัดบันหมอน้ำพลติดมัดพอที่สวยนะครับพี่น้องติดพอที่เอาถีบสามารถถีบครับ
ตอนนี้ไม่มีที่นั่งแล้วนะครับ คนดูต้องปิดห้องขายตั๋ว
ถีบครับถีบเข้าไปถีบเข้าไปเตะสามารถเตะกับน้ำพลเตะครับติดตะแคงบันเนี่ยเตะครับติดเอิกบันเอา
เวลาประมาณทุ่มเศษๆเราต้องปิดห้องขายตั๋วนะครับนี่คือการถ่ายทอดสดจากสนามมวยเวทีลุมพินี
อ่ายกสามครับยกสามนะครับยกสามคู่นี้เด้อ
ศึกวันเกิดสนามศึกวันทรงชัยรับวันเกิดสนามนะครับวันศุกร์ที่สองธันวาคมถ่ายทอดสดๆโดยช่องเก้าอสมท
เริ่มเริ่มจะมีความมั่นเกิดขึ้นมากแล้วครับพี่น้องยกยกสองครับยกสองอ้าวสามารถต่อยอัปเปอร์คัต
ยกที่สี่ระหว่างสามารถพยัคฆ์อรุณฝ่ายแดงกับนำพลหนองกี่พายุทธฝ่ายน้ำเงิน
บ่โดนครับต่อยบ่โดนต่อยบ่โดน ต่อย ต่อยขวากับบ่โดนนี่ขวมหัวไปบืดแล้วครับนี่สามารถต่อย
นำพลเดินเข้าหาทำอะไรไม่ถนัด
นะครับต่อยบ่เตะครับเตะเขาตามสวงเสียงดังแตก
สามารถโยนเข่าซ้ายแล้วเตะขวา นำพลต่อยขวาเบาๆไม่ถนัดนัก
ติดปลายตีนพี่น้อง มันได้ไปเอา
นำพลยับซ้ายแล้วเตะขวาลำตัวสามารถจับขาไว้นำพลดิ้นหลุดออกไป
หมอน้ำพ่นถีบครับน้ำพ่นถีบน้ำพ่นถีบจดจดจ่องครับจดจ่องครับจดจ่องเอาสามารถถีบครับพี่น้อง
นำพลเดินเข้าหา
ถีบถีบน้ำพ่นกระเด็นเอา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 น้ำพ่น
สามารถถีบ ซ้าย
น้ำพ่นบีครับบีบีสามารถกระแลนหนีครับ
นำพลติดทีเข้ามาหมดยกที่สี่
สามารถแลนหนีอย่างเดียวครับเนี่ยถีบไป
ขึ้นยกที่ห้ายกสุดท้ายแล้ว
อ่ายกสองครับยกสองถีบครับถีบถีบอีกครับถีบ
สามารถพยัคฆ์อรุณฝ่ายแดงกับนำพลหนองกี่พายุทธฝ่ายน้ำเงินว่าโชว์ลูกหลังจากเตะซ้ายเตะขวาก้านคอ
สามารถเป็นฝ่ายอันน้ำพ่นเตะเตะตัดขาครับเตะพับในครับเตะพับใน
มีรางวัลพิเศษจากบริษัทอินเตอร์จำกัดอีกเช่นเดิมนะครับ
สามารถต่อยบ่ถือพี่น้องต่อยบ่ถือ อ้าวถีบครับสามารถถีบอ้าวน้ำพ่นเตะพับขา
จระเข้ฟาดหางสามหมื่น บาทเตะก้านคอของ อร่อย หนึ่งหมื่น บาท
อ้าวเอาครับคู่นี้เอาบี้แล้วครับบี้แล้วครับตอนนี้บี้ครับไล่บี้อย่างนั้นเลยครับเนี่ยยกสองนี่ครับ
และยิ่งไปกว่านั้นเอ็มบีศูนย์กลางรถยนต์มหานครสุโขทัย มอบรางวัลพิเศษให้กับผู้ชนะน็อกห้าพันบาทไทยทั่วใต้นะครับชนะน็อกเอาห้าพันบาทนำพลเตะขวาสามารถเตะซ้ายนำพลเตะขวาลำตัว
สามารถกับพิวครับออกซ้ายออกขวาครับพี่น้องคู่นี้ ยกนี้ครับยกนี้เอายกนี้ไผสิเหนือกว่ากันเอาคู่ ไผไผสิได้หลายกว่ากันเอาเอาเบิ้งล่องเบิ้งล่องเบิ้งแน่ทีบอีกแล้วครับสามารถทีบีครับทีบีก็บ่โดนแห้งหรอกครับแต่มันเสียมวยครับเนี่ย
นำพลถีบขวา ยกที่ห้ายกสุดท้ายแล้ว สามารถเตะขวา
ทีบอีกแล้วครับหมอ
นำพลเย็บซ้ายแล้วเตะขวาติดข้อศอกถีบขวาลำตัวสามารถเตะขวา
น้ำพ่นยกยกหัวเกงขึ้นได้ครับนี่แบบเนี้ย จะแม่งบรรจุบ่ครับนี่แบบนี้
การโชว์ศิลปะมวยไทยของสามารถพยัคฆ์อรุณนะครับอันตรายถึงแล้ว
อ้าวเอาไล่ครับไปเอาน้ำพ่นไล่ถีบน้ำพ่นถีบครับถีบสามารถ น้ำพ่นถีบสามารถนะครับถีบถีบครับ ยศเจ้าถีบเตะซ้ายครับ
นำพลเย็บขวาแล้วต่อยซ้ายเข้าที่หน้าสามารถเย็บซ้าย
สามารถเตะซ้าย น้ำพ่นบี้ครับบี้บี้กับไปซื้อบี้กับไปซื้อเตะเตะกับบ่เตะเอามาสิกอดข้ออย่างเดียวครับเนี่ยยกสองเนี่ย
สามารถเตะก้านคอนะครับ ทำเหมือนเตะแกจะเตะกราดเข้าเลยแต่ไม่
สามารถเตะขวาครับเตะต่อยหมัดบ่ถือครับ
ไม่โดนนะครับแต่จะพยายามอ้อมนะครับเตะก้านคอ
ต่อยหมัดบ่ถือน้ำพ่นครับเตะกับติ๊กแข้งพี่น้องติ๊กกับมันเราเตะเข่าตามสวงน้ำพ่นเตะเข่างามขาแทนบ่าเนี่ยเอ้า
สามารถเตะขวา คนเย็บซ้ายติดหน้าอก สามารถ วนออกมาทางซ้าย
เอาไล่กันมาไล่กันเอา
ซ้ายยันไว้ที่หน้าท้อง
นําพลเย็บพี่น้องนําพลเย็บ อ้าวนําพลถีบครับถีบบ่ถือครับถีบบ่ถือถีบบ่ถือครับยงนี่ถีบบ่ถือ
พลเย็บซ้ายต่อยขวาต่อยซ้ายไปที่หน้า สามารถ ทำ
อ้าวสามารถกับถีบบ่ถือคือกันครับเนี่ยยกสองนะครับยกสองนะพี่น้องยกสองอ้าวสามารถถีบนําพลเชตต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 ตนะครับเนี่ย
ศอกนะครับ ต่อยซ้ายต่อยขวาเย็บซ้ายไปที่หน้า สามารถโยนเข่าซ้ายทิ่มลำตัว นำพลกอดเอวไว้
โอ้โหถีบแห้งอยู่ครับแบบนี้เอาต่อย
ตีเข่าขวาไม่ถนัดนะครับ
ต่อยฮุกขวากับบ่โดนบ่ถือครับเอาต่อยฮุกขวากับบ่โดนขวมหัวเบิดไปอีกนะครับพี่น้องเอาถีบบันถีบกระโดนนะครับแล้วเนี่ยตอนนี้
ออกหมัดระยะกระชั้น ต่างคนต่างประกบพับในกันกลางเวทีสามารถเตะเข่าขวา
โดนอยู่นิดนึงครับพอเตเซเซ่นะครับอ่าเบิร์ดยกสองครับพวกเนี้ยเบิร์ดยกสองนะครับ
คนต่างแย่งกันต่ออยู่นะครับ
ยกสอง กรรมการตีละครั้งแป้งขึ้นยกสามครับสามารถถีบครับน้ำพลเตะตัดขาครับพี่น้อง
ตีเข่าขวาปีดวางเชิงแล้ว คู่ต่อไปจะเป็นการถ่ายทอดสดแรมโบ้นะครับกับหลังสวนพันโตเกียวติดตามชมนะครับท่านผู้ชมครับเป็นการถ่ายทอดสดๆนะครับ
เตะประสานแข้งครับพี่น้อง เตะเอาน้ำพลถีบครับ สามารถต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยซ้ายต่อยขวาครับพี่น้องโอ้โหโอ้น่านน่านน่านสามารถตะวันขึ้นการข้อถือพ่อพี่ผิวเลยพี่น้องเอ้าตีเข่าสามารถตีเข่าเอาน้ำพลตีเข่าเลยบอมวยเข่าเนี่ยเอารัดข้อกับบ่ไรบัดนี้เอาเอากดข้อกับบ่ไรสามารถรัดเอวเนี่ยจริงๆครับบัดนี้
คนเดินเข้าหา เตะขวาลำตัว ลำพลโยนเข่าขวา ต่างคนต่างมองหน้ากันแล้ว
อ้าวสามารถตีเข่าหนึ่ง
สามารถเย็บซ้ายเข้าที่หัว
สามารถตีเข่าเอ้ารัดเอวเนี่ยตีเข่าอีกสามารถตีลำพ้นตีบ่ไรครับตีบ่ไรรัดข้อบ่ไรพี่น้อง
สามารถโยนเข่าขวาลำตัวแล้วผลักออกไป
อ้าวน้ำพ้นตีไปดอกหนึ่งพี่น้องเอาสามารถฟันศอกฟันศอกซ้ายฟันศอกขวาพี่น้องเอาเอามั่นนะครับนี่มั่นแล้วบัดนี้เอาเอาแลกกันแล้วบัดนี้เอาตีเขา
ลำพลเดินเข้าหายับซ้ายเตะขวาพาดไป คนดูเฮกันทั้งสนามเลย
น้ำพ้นตีเขาเตียวปั้มสามารถลงอีกเด็ดครับเนี่ย
วันนี้ไม่มีที่นั่งแล้วนะครับคนดูต้องปิดห้อง้ขายตั๋ว
โอ กลางยกสามเนี่ยอาทีครับสามารถถีบครับ
เวลาประมาณทุ่มเศษๆแล้วต้องปิดห้องขายตั๋วนะครับนี่เป็นการถ่ายทอดสดจากสนามมวยเวทีลุมพินี
สามารถถีบน้ำพ่นพี่น้องอ้าวน้ำพ่นบีครับบี ไล่บีสุดๆเลยครับพี่น้องสามารถถีบอ้าวน้ำพ่นเตะครับเตะบ่ถือครับเตะบ่ถืออ้าว
ศึกวันเปิดสนามศึกวันทรงชัยครับวันเปิดสนามนะครับวันศุกร์ที่สองธันวาคมถ่ายทอดสดๆโดยช่องเก้าอสมท
เขาไปประกบเข้าก็ตีเขาสามารถบ่ได้พี่น้องนี่อ้าวยกสามเลยนะครับเนี่ย
ยกที่สี่ระหว่างสามารถพยัคฆ์อรุณฝ่ายแดงกับนำพลหนองกี่พายุทธฝ่ายน้ำเงิน
ยกสามเนี่ยสามารถยังผิวได้อ้าวถีบครับถีบ ถีบน้ำพ่นลมหัวซักสิกระเทียมกินหรอครับเนี่ยโอ้โหสุดยอดนะครับเนี่ย
นำพลเดินเข้าหาทำอะไรไม่ถนัด สามารถโยนเข่าซ้ายน้ำมันเตะขวา
ลูกถีบของสามารถเนี่ยแน่นอนครับแน่นอนแน่นอนอ้าวน้ำพ่นน้ำเข้าไป
นำพลต่อยขวาเบาๆ ไม่ถนัดครับ พลยับซ้ายแล้วเตะขวาลำตัวสามารถเตะขวาไว้
โอ้น้ำพ่นแก้ลูกถีบบ่ได้ครับเนี่ยคุกยกเนี่ยแก้ลูกถีบบ่ได้ด้วยครับเนี่ยแก้ลูกถีบของสามารถบ่ได้พี่น้องเอาเตะเนี่ยเตะก็เตะเขาเตะ
นำพลดิ้นหลุดออกไป นำพลเดินเข้าหา สามารถถีบซ้าย
ขาอ่อนเขาแหม่
นำพลเก็บกันเข้ามาหมดยกที่สี่
อาบี้บี้บี้น้ำพ่นบี้ครับน้ำพ่นบี้ครับหวังว่าสิให้หมอสามารถนี่เบิดแห้งนะครับพี่น้อง
ไปก็สุดท้ายแล้ว สามารถพยัคฆ์อรุณฝ่ายแดงกับนำพลหนองกี่พายุทธฝ่ายน้ำเงินฟาดโชว์ลูกไหลจากเตะซ้ายเตะขวาก้านคอ
อาสามารถหักศอกครับหักศอกเขายินดังเอาถีบดีครับ เอาถีบเอาดักเขาเอา
วันนี้รางวัลพิเศษจากบริษัทอัจซิมจำกัดอีกเช่นเดียวกันนะครับ
ลำพ่นแท่งเขาสามารถฆ่าเสียกเฮ็ดอยู่จูรูอยู่พี่น้องมันดอกนี้งามคักดอกเนี่ย
จระเข้ฟาดหางสามหมื่นบาทเอกบางกอกปัดเข่าลอยหนึ่งหมื่นบาท
โอ้น้ำพ่นแท่งเลยดอกเดียวครับอยู่นี่ครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยแท่งไปก็บ่ถืออีละบัดเนี่ย
บิ๊กไฟฟ้าน้ำเอ็ม ซีพีศูนย์กลางรถยนต์มหานครถนนสุโขทัย
แท่งเลยดอกเดียวงามๆดิเอาสามารถไปติดเสือกได้นะครับ
มอบรางวัลพิเศษกับผู้ชนะห้าพันบาทใครก็ได้นะครับชนะรางวัลห้าพันบาทนำพลเตะขวาสามารถเตะซ้ายนำพลเตะขวาลำตัว
อะไรกันมาเอาโดนลักครับสามารถลักเข้าพี่น้องลักเขาเอาลักเข้าอีกพี่น้อง น้ำพ่นไล่บนตีพี่น้องไล่บนตีไอ้บนตีเดียวครับนี่
นำพลถีบขวา
ถีบกับเอ้าน้ำ
ยกที่ห้ายกสุดท้ายแล้ว
สามารถเตะครับเตะสามารถเตะพิวต่อยหมัดครับ
สามารถเตะขวา นำพลเตะซ้ายเตะขวาที่เข่าถีบขวาลำตัวสามารถเตะขวา
สามารถต่อยหมัดน้ำพ่นนี่ แสดงอาการสอว่า คือสิเบิดความสามารถแต่บ่นี่แบบนี้
การโชว์ศิลปะมวยไทยของสามารถพยัคฆ์อรุณนะครับพัฒนาดีแล้ว
แน่ แน่ไหนบอยเอาลักเข้าครับโอ้ยลักเข้าไปถือไปถือกระจับแท่งไปหำหมอน้ำพ่นครับบัดนี้เอ้าน้ำพ่นถีบแท่งเอาโดนมัดครับน้ำพ่นโดนมัด
ศอกขวาแล้วต่อยซ้ายตัดหน้า พลเย็บซ้าย
สามารถกันครับยกเข้ากันไว้ครับ
สามารถเตะก้านคอนะครับ
ยกเข้ากันไว้น้ำพ่นตีบ่ไรพี่น้องน้ำพ่นบี้อย่างนั้นบี้ตีเตะกับบ่ไรพี่น้อง
บอล แต่จะเตะการก็เลยไป ไม่โดนนะครับแต่ก็เสียวงอกนะ
โอ้โห โอ้สุดมันอยู่นี่สุดมันเลยครับเนี่ยเป็นยกที่มัน ที่มันที่สุดนะครับยกนี้มันเลยครับนี่มันแล้วมันแล้วเอาแล้วเอานําพลบี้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 ไล่เข้าไปไล่เข้าไปโอ้ไล่บ่จนพี่น้องยังบ่ทันจนอยู่ ยังไล่สามารถบ่ทันจนอยู่ครับพี่น้องสามารถพิ้วครับซ้ายขวาเอาลักเข้าแท่งของใครห้ามอีกเลยพี่น้อง โอ้จบยกครับพี่น้อง ไม่ครับยกที่สี่ครับพี่น้องบัดเนี่ยยกที่สี่กับมันที่เขาดูแบบโลโอ้ยกที่สี่เนี่ยหมอนําพลฝ่าสิกว่ามากกว่าพี่น้องแทงเข่าสามารถเอาเตะครับเตะเขาคอนแขนของหมอสามารถครับหมอสามารถลักเข่านําพลเตะบ่ถือพี่น้องเตะเอาเข่าบักแอลบัดเนี่ยเอาบี้บี้ครับบี้สามารถลักเข่าพี่น้องสามารถลักเข่าแทงเข่าใส่เข่าขวา
ต่างคนต่างแย่งกันสอดในอยู่นะครับนำพลตีเข่าขวาความเชิงแล้ว
แทงเข่าใส่เข่าขวาก็ไปอาทีบต่อยหมัดน้ำพองพี่น้องต่อยหมัดน้ำเลยครับ
คู่ต่อไปจะเป็นการถ่ายทอดสดแรมโบ้นะครับกับหลังสวนกันยุทธภูมิติดตามชมนะครับท่านผู้ชมครับเป็นการถ่ายทอดสดๆนะครับ
นําพลโอ้โหยังจับพ่อบ่ทันไหลอยู่พี่น้อง ยังจับพ่อสามารถบ่ทันไหลสามารถพิวอย่างเดียวครับพี่น้องพิวนะครับเนี่ยอ่าเด็ดลูกฝีมือเลยครับบัดเนี่ยอ่าลักศอกครับลักศอกหนาครับนี่ลักศอกหนาเอาทีบก็บ่ถือบัดสามารถ
คนเดินเข้าหา เตะขวาลำตัว
แน่เอ้เตะก็ถือแต่ขาเขาไว้หมอนําพลนี่เอ้าสิเขาประกบเข้าเข้าบ่ได้เลยพี่น้องสามารถขี่ไปเลยบัดนี้
นำพลโยนเข่าขวา ต่างคนต่างมองหน้ากันแล้ว
สามารถขี่ไปเลยบัดนี้เอ้าเอ้าเอาลัดลัดตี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 
สามารถเย็บซ้ายกันที่หัว
โอ้ยได้หลอกนึงได้หลอกนึงนําพลตีได้หลอกเดียวพี่น้องแน่ลักศอก สามารถพิวลักศอกพี่น้อง
สามารถโยนเข่าขวาลำตัวแล้วผลักออกไป
ลักศอกอ้าวแทงเขาหูลองนี่เสียงดังตับนะครับแทงเขาโอ้โหสุดยอดได้ลองไง
นำพลเดินเข้าหายับซ้ายเตะขวาพลาดไป คนดูเฮตึงทั้งสนามเลย
โอ้แต่ว่านําพลนี่ทนเนี่ยพี่น้องนําพลนี่ทนเอาทีบครับกระเด็นมาทีบกระเด็นได้ครับในยกสี่เนี่ย
วันนี้ไม่มีที่นั่งแล้วนะครับคนดูต้องปิดห้องขายตั๋ว
ตีบน้ำพ่นกระเด็นได้ครับ น้ำพ่น
เวลาประมาณทุ่มเศษเราต้องปิดห้องขายตั๋วนะครับนี่เป็นการถ่ายทอดสดจากสนามมวยเวทีลุมพินี
ไล่สุดฝีมือแล้วครับพี่น้องไล่ครับอ้าวแน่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 อ้าวอ้าว สามารถพิวอีกแล้วครับสามารถพิวนี้ครับพิวนี้
ศึกวันเกิดสนามศึกนักชัยครับวันเกิดสนามนะครับวันศุกร์ที่สองธันวาคมถ่ายทอดสดๆโดยช่องเก้าอสมท
น้ำพ่นบี้อย่างเดียวพี่น้องบี้อย่างเดียวบี้ให้สามารถเบิดแห้งครับพี่น้อง เตะบ่ถือพี่น้องบัดโอ้ยหมุนติวเลยครับเนี่ย
ยกที่สี่ระหว่างสามารถพยัคฆ์อรุณฝ่ายแดงกับนำพลหนองกี่พายุทธฝ่ายน้ำเงิน
น้ำพ่นเตะบ่ถือนี่มิ้นหมุนติวเลยครับสามารถมาเอาผิวครับกันอ้าวเขาก็บ่มีแห้งแล้วบัดเนี่ย
นำพลเดินเข้าหาทำอะไรไม่ถนัด
โอ้ยกสี่ขึ้นมาเนี่ย
สามารถโยนเข่าซ้ายน้ำพลเตะขวา
น้ำพ่นเขาบ่มีแห้งเลยพี่น้องเอ้ยเนี่ยเตะ
น้ำพลต่อยขวาเบาๆ ไม่ถนัดนัก
ตึกเตะลักเตะลักเข้าบัดน้ำพ่น
น้ำพลยับซ้ายแล้วเตะขวาลำตัวสามารถจับขาไว้น้ำพลดิ้นหลุดออกไป
น้ำพ่นเบิดปัญญาเลยมาแบบนี้เอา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 ไล่เข้าไปบี้เข้าไปถีบเข้าไป
พลเดินเข้าหา สามารถถีบ
ถีบก็ถีบบ่มีแห้งพี่น้องมันเอ้าแน่แน่โดนเตะขาก็สิล้มแล้วบัดเนี่ย
ซ้าย น้ำพลเก็บกันก็มาหมดยกที่สี่
ครับยกสี่ครับอ้าวไปไปอ้อเตะการข้ออีกแล้วครับพี่น้องสามารถเตะการข้อ
ยกที่ห้ายกนี้ไปแล้ว
เกือบล้มมีล้มอยู่เต็มล้มค่อยๆพี่น้องบ่ได้ล้มแห้งนี่ล้มข้อเยอะๆเนี่ยเอาล้มข้อเยอะๆอ่าน้ำพ่นไลบี้ครับสามารถพิวครับสามารถพิวยกที่สี่พิวครับ
สามารถพยัคฆ์อรุณฝ่ายแดงกับนำพลหนองกี่พายุทธฝ่ายน้ำเงินภาพช้ายกไหนครับเตะซ้ายเตะขวาก้านคอ วันนี้รางวัลพิเศษจากบริษัทธัญพงศ์จำกัดยังมีเช่นเดิมนะครับ
ออกไล่ของ
จระเข้ฟาดหางสองพันบาทเตะก้านคอสองพันเข่าลอยหนึ่งพันบาท
สามารถพยัคฆ์อรุณนะครับนี่พยักนายกแล้วครับพยักนายกออกไล่แล้วออกไล่แล้วออกไล่แล้วเอ้าพิวพิวครับพิวโอ้โห
และนี่คือน้ำเอ็ม ซีซีศูนย์กลางรถยนต์มหานครจังหวัดสุโขทัย
ยกสี่น้ำพ่นยัง
มอบรางวัลพิเศษให้กับผู้ชนะครับ
ตามประกบข้อสามารถบ่ทันไหลอยู่ครับพี่น้อง
พันบาทใครก็ได้นะครับ เอาห้าพันบาทน้ำพลเตะขวาสามารถเตะซ้ายน้ำพลเตะขวาลำตัว
ยกนี้อัพไปปลายยกเลยครับไปปลายยกแล้วไปปลายยกแล้วไปปลายยกแล้วเตะเอาเตะกระตีหัวเข่าเขาบัดเนี่ย
น้ำพลถีบขวา
น้ำพ่นเตะโอ้รักเข่าสามารถรักเข่าน้ำพ่นเตะกับ
ยกที่ห้ายกสุดท้ายแล้ว
เตะบ่มีแห้งเลยพี่น้องเตะบ่มีแห้งแล้วเตะบ่มีแห้งแล้ว
สามารถเตะขวา ซ้ายแล้วเตะขวาตีเข่าถีบขวาลำตัวสามารถเตะขวา
แน่เตะ โอ้โหสุดยอดสุดยอดครับสุดยอดมวยคู่นี่โอ้โห
การโชว์ศิ ปะมวยไทยของสามารถพยัคฆ์อรุณนะครับมาอีกแล้ว
โอ้โหถีบสามารถถีบครับสามารถถีบนําพลบี้ครับบี้ครับไปซื้อๆครับแบบเป็นนักมวยบ่มีสมองละบานแบบเนี่ย
นำพลยับขวาแล้วต่อยซ้ายก็ที่หน้าสามารถยับซ้าย
เป็นนักมวยซื้อๆบ่ซื้อเบื่อละบานเนี่ยจบยกสี่พี่น้อง
สามารถเตะก้านคอ
ขึ้นยกขาเขาอีดูเหลือมาครับเนี่ยขึ้นยกขาแล้วแล้วข้างตีเสียงดัง
นำพล แกจะเตะหน้าเขาเลยแต่ไม่
แป้งนะครับพี่น้องแล้วข้างตีดังแป้งเลยเนี่ยอ้าวยกขา
ไม่โดนนะครับเตะนอกนะครับเตะก้านคอ
เหมือนเดิมพี่น้องบี้ครับบี้นะ
นำพลเตะขวานำพลยับซ้ายก็ที่หน้าอก
บี้ สามเอาเตะครับเตะสูงครับเตะสูง
สามารถ
สามารถเตะสูงเอาเตอน้ำพลเตะครับ
เตะมาทางซ้าย
เตะสามารถพิวครับพี่น้องเตะขวากับบดแน่โอ้ยสามารถเมือนร่มเองพี่น้อง
ซ้ายยันไปที่หน้าท้อง สามารถยับซ้ายต่อยขวาต่อยซ้ายก็ที่หน้า
สามารถเมือนร่มเอง
สามารถทำ
เตะเข้าไปเอาเตะกับ
หลุดหลอกนะครับนำพลต่อยซ้ายต่อยขวายับซ้ายก็ที่หน้า
ว่าอะไรใจพี่น้องน้ำพ่นนี่เตะเนี่ย
สามารถโยนเข่าซ้ายลำตัว
เตะบ่มีความหนักครับเตะบ่มีความหนักเตะบ่มีความหนักบ่มีความแน่นหนานี่บ่มีความมั่นใจในตัวเองครับแบบเนี้ย
นำพลกอดเอวไว้ เข่าขวาไม่ถนัดนะครับ กอดกันพยายามนะครับ
เตะไปซื่อนะครับพี่น้องทีก็ทีไปซื่อนะครับสามารถ
ต่างคนต่างประกบไปมาสามารถตีเข่าขวา
การไปเดเบิร์ดครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยครับครับครับอ่าตรงกลางโยนนะครับพี่น้องอ่ะเนี่ย โอ้นี่ นี่บี้
ต่างคนต่างแยกกระสอบในอยู่นะครับนำพลตีเข่าขวาปีกวางเชิดแล้ว
บี้บ่ท่านครับบี้บ่ท่านสามารถบ่จนครับพี่น้อง สามารถบ่จนน้ำพ่นกับเมยครับ
คู่ต่อไปจะเป็นการถ่ายทอดสดแรมโบ้นะครับกำลังม่วนครับอย่าลืมติดตามชมนะครับท่านผู้ชมครับเป็นการถ่ายทอดสดๆนะครับ
ถ้าบี้บ่ท่านเนี่ยน้ำพ่นมวยบ่น้ำพ่นเป็นมวยเข่านะครับ เป็นมวยเข่าบี้สามารถบ่ได้ครับอ่าแล้วฝ่ายก็เย็บครับเย็บเย็บรอขาเวลาเอาเตะกลางข้อของหลบเองอุ้ยเกือบเป็นโดนเตะสวน
คนเดินเข้าหา
มาคันเตะสวนนอกเลยนะครับเนี่ยก็ถูกป้ายข้างเนี่ยบ่เรียบร้อยเลยสามารถ
เตะขวาลำตัว นำพลโยนเข่าขวา
อะไรได้ครับไปเออเตะอ่ะเตะกับกันไว้ครับกันไว้อ้าวต่อยท้องครับ
ต่างคนต่างมองหน้ากันแล้ว
น้ำหนักกับบ่เพียงพอแล้วครับพี่น้อง
สามารถเย็บซ้ายก็ที่หัว
ยกหาแล้วครับต่างฝ่ายกับต่างบดแห้งบัดนี้ อ่าถีบถีบพ่อย่อๆเนี่ยถีบพ่อย่อๆไว้ถีบถีบถีบต่อยต่อยกับต่อยซ้ำกัน
สามารถโยนเข่าขวาลำตัวแล้วผลักออกไป นำพลเดินเข้าหายับซ้ายเตะขวาพลาดไป
อือหือบ่ได้ใจครับพี่น้อง บ่ได้ใจครับยกนี้เพราะว่า
คนดูเฮตึงทั้งสนามเลย
สามารถพิ้วไหลครับเร็วครับสามารถเร็วครับสามารถไวแห้ง
ตอนนี้ไม่มีที่นั่งแล้วนะครับ
อ้าวเข้าเนี่ยเข้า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 เพราะเจ็บย่อๆนี่ครับบัดนี้เอาเข้าย่อๆเอิ้นว่าเข้าย่อในภาษาบางมวยเขาก็เกิด
คนดูต้องปิดห้องขายตั๋ว เวลาประมาณทุ่มเศษเราต้องปิดห้องขายตั๋วนะครับนี่เป็นการถ่ายทอดสดจากสนามมวยเวทีลุมพินี
อ้าเนี่ยแท่งกับแท่งย่อๆบัดเนี่ยอ้าวอ้าวรัดไว้ซื้อบัดนี้รัดไว้ซื้อเอาสามารถสิดิ้นออกบัดสามารถสิดิ้นเราดิ้นก็บ่ได้บัดนี้
ศึกวันเปิดสนามศึกวันทรงชัยครับวันเปิดสนามนะครับวันศุกร์ที่สองธันวาคมถ่ายทอดสด
กรรมการบ่ทันแยกครับพี่น้องเอ้าเอ้าใกล้สิเบิดยกแล้วใกล้สิเบิดยกแล้วพี่น้องยกหาใกล้เอาตีหนึ่งหลอกเอาสามารถแดกขึ้นครับ
โดยช่องเก้าอสมท ยกที่สี่ระหว่างสามารถพยัคฆ์อรุณฝ่ายแดงกับนำพลหนองกี่พายุฝ่ายน้ำเงิน
แดงคนละหลอกครับพี่น้อง
นำพลเดินเข้าหาทำอะไรไม่ถนัด
ยกขาครับยกขายกขายกขากำลังพันกำลังพันตู้กันอยู่ครับเนี่ยบ่ยอมปล่อยเลยครับเนี่ยยกขาอ้าตีเนี่ย
สามารถโยนเข่าซ้ายแล้วเตะขวา นำพลต่อยขวาเบาๆ ไม่ถนัดนัก
ตีมันก็บ่ไม่แห้งนะพี่น้องเพราะว่ามัน
นำพลยับซ้ายแล้วเตะขวาลำตัวสามารถจับขาไว้
มันยกขาแล้วอ่ะปั๊มปั๊มปั๊มเอ้ยสามารถลงเอ็นเลดมาเนี่ยลนซีดลงครับเนี่ย
โยนออกไป นำพลเดินเข้าหา
โอ้ยเนี่ยลุกยากที่บ้านเนี่ย
สามารถ ซ้าย
เพราะว่ามันยกขาแล้วอ่าพิวพิว
นำพลเก่ง
เอานำพลบี้ครับบี้เตะครับเตะหลอกหนึ่งครับเตะหลอกหนึ่งเตะได้หลอกหนึ่งอ้าลัดเข้าครับโดนเข้าเดี๋ยวถอยกูดกูดเดี๋ยวบันหมอนำพลเนี่ยเนี่ย
เข้ามาหมดยกที่สี่ มา ไปแล้ว สามารถพยัคฆ์อรุณฝ่ายแดงกับนำพลหนองกี่พายุทธฝ่ายน้ำเงินมาโผล่ลงมาจะเตะซ้ายเตะขวาก้านคอวันนี้รางวัลพิเศษจากบริษัทเจริญจำกัดยังมีเช่นเดิมนะครับ
ยางนี้นะครับนำพลยางนี้เดี๋ยวโดนเข้าว่าไงเนี่ยยางนี้แล้วเนี่ย สามารถก็ อ่าประคองเกมครับสามารถประคองเกมไปครับให้มันคมอยู่หานยงนะครับเนี่ย
จระเข้ฟาดหาง สามหมื่นบาทเตะก้านคอกองปราบเต่าลอยหนึ่งหมื่นบาท
ประคองเกมไว้เอ้าแต่แน่น่ะเตะก็บ่ถือต่อยก็บ่ถือครับนำพล
และยิ่งไปกว่านั้นเอ็ม ซี ซี ศูนย์ กลางรถยนต์มหานครจังหวัดสุโขทัย
โอ้นําพลต่อยบ่ถือครับ
มอบรางวัลพิเศษให้กับ
ครับจบยกหาครับพี่น้องจบยกหากรรมการครับ
เอาห้าพัน
ร่วมคะแนนครับร่วมคะแนนกับชูมือให้
สามารถเตะขวา ลำตัว
ชูมือให้สามารถพยัคฆ์อรุณ
พลถีบขวา
เป็นฝ่ายชนะคะแนน
ยกที่ห้ายกสุดท้ายแล้ว
นำพ้นไปครับ กะ
เตะขวา
มวยยอดยอดมวยเอกในตำนาน
ถีบขวาลำตัว
ผมก็เอามาฝากแฟนๆให้ได้เบิ่งกันนะครับพี่น้องก็อย่าลืมติดตามชมและเชียร์
ศิลปะมวยไทยของสามารถพยัคฆ์อรุณนะครับ พัดมาหลายยกแล้ว
ให้กำลังใจผมและทีมงานนำในเด้อครับเลอสวัสดีครับ